เอาล่ะ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งก็ดูฉากหลังไปนะ ผมก็มีปัญญาถ่ายแค่โทรศัพท์เพราะว่าไอคลิปเนี้ยคือแบบคอมแม่ผมยังไม่มาไง แล้วถ้าผมอัดในคอมอ่ะมันจะแหลก ผมก็เลยต้องจำเป็นมาอัดในโทรศัพท์ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แล้วถ้าคุณรู้มาเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติ ก็คือคุณรู้จัก SCP อยู่ใช่ไหม แล้วคุณก็น่าจะรู้จัก The Backrooms แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ด้วย ก็คือ The Backrooms มันจะเป็นแบบเหมือนแบบ โลกที่อยู่เหนือความเป็นจริงอะ่ะ คือวิธีก็คือ no clip หรือว่าใช้บั๊ก เอาง่ายๆ ถ้าเราติดบั๊กในชีวิตจริงเราก็เข้ามาได้แค่นั้นแหละ ซึ่งผมเห็น มันเชื่อมโยงกันระหว่างจักรวาลของ The Backrooms แล้วก็ SCP มันเชื่อมโยงกันตรงนึงคือ ไอเลเวลที่0 3008 มันก็คือเลเวลเดียวกับ อะไรนะ มันก็คือ SCP 3008 ใช่ไหมนั่นแหละ แล้วข้อมูลมันก็เหมือนกัน แล้วบอกว่าถูกค้นพบโดย SCP นั่นแหละ นี่แหละเหตุผลที่ผมคิดว่า เฮ้ย มันต้องเชื่อมโยงกันแน่นอนเลย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ ผมว่ามันต้องเชื่อมโยงกันแน่เลย ระหว่าง SCP กับ The Backrooms อ่ะ นั่นแหละ เพราะผมเห็นในเขียนในข้อมูลอ่ะ เขาบอกว่าถูกพบโดยองค์กร SCP เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดู อ่ะ นี่ นะ นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรจะมาบ่นละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เร็วๆนี้ เฮ้ย เอามาฟังแก้เบื่อก่อนไง คือผมหายไปหลายวันเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะคอมแม่ผมแบบเพิ่งกลับมาไง บ๊ายบาย ฟังคลิปนี้ไปก่อน